เออรับงานเนี่ยรับงานครับผมบ่าวไทโส้สวัสดีครับ
นี่ไหนเราเคยจดอะไร
ยกไอ้ตัวนี้ขึ้นนะครับผม
ในตั้มตั้มตั้ม
พอมันตามหัวเหรอวะยกขึ้นนะครับผม
โอ้ยพื้นร้านไปเลย
ต่อต่อ
เออ
มาตีราคาเบอร์ว่ายกจักบาท
ไอ้ พื้นร้านจะได้บุรีแล้ว
เอาเสาไม่บ่
เออเนี่ยตอนตอนนี้พูดถึงตัวเรา
ต่อบ่ เนี่ย
โลไปโล
พี่พอมีกัน
ต่อยกขึ้นเนี่ยเพราะมันต่ำเกิน เพื่อเพื่อร้านขายของ
สามสิบห้าสิบ
ที่ตัวตัวมันอมต่อเธอเนี่ยเจอ
เออ
ต่อต่อตามมา
ยาวเลย
ตามมู
โอ้
ตอนล็อกเลยนะ
เออ
เออ
โลโลเล็กตัว
เออ
เออต่อยาวพร้อมยกสูงพร้อมเนาะ
แนวเราเลยเนี่ย
ตั้งสมองอะไรมีที่ตั้งสมอง
ดูก่อน
ไอ้ก็สมองกันนะ
ถ้าพูดที่ตอนนี้เป็นรุ่นยังไงวุ่นเมียงเลยไป
ไหน
เอาเบิ่งแนวต่อสิ
ไอ้ยกกันนะยอดไว้นะ
เออ
เข้าใจเข้าใจเรือไปต่อไปพี่อ่ะ
นี่ไอ้ยก เออจอกตาบาจันนี่นะ
เออเบิ้ลนะ
ยกคือนี่ไม่ต้องทอดนี่
เออเดี๋ยวบริตาบืน
เอ
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าเลยพุทธะนี่แหละบริตาบืนเลย
อ
เออ
เออมันตาเบิ้ลนี่ยาก
เอาคอยได้เอาให้ได้หรอวะ
เออเลย
ยกขึ้นแล้วก็ต่อยาวขึ้นข้างหน้าเนาะ อืม นะมือตีราคาตีราคา
เอาว่า
อันต่อยกตัวตัวโยนนี่
ไว้ทีนะ มา ได้มั้งสิได้มั้งมันสโลว์เพียงอยู่นี่
อันต่อยกแน่โยนนี่ ยกโยนนี้เลย
เอาไอ้ก็ใครใครนับกันตากันไหนมีตากันไหนเจอ
นี่เลยบ่
เออ
สิได้ให้ให้สูงเนาะ
อาไม่ใครยกมาที่ไหนไหนจะได้เขียนตั้งมาอีก
ต้องยกเนาะขึ้นอีกข้างหลังนู่นคือ
เอาใจก็ไปใครตาตั้งว่าตั้งโจรสินะ
พอตัวนี้ตัวนี้จะได้สูงข้างหน้าด้วยนะครับผม
ก็ต้องเอาตัวที่ก็โตเลยตั้งโจรนะ
ต้องมีเมี่ยงอะไรสิ
นี่โยนเนี่ยยกโยนนี่กัน
ต้องมีเมี่ยงอะไรต้องเรื่อยๆเลย
อย่า แต่ที่ก็
ถ้า
ยกยกไปบึ้งตัวตัวกับแบนนั่นเลย
เออถ้ามันยกขึ้นมันก็ตั้มมันก็มันก็แบนมันก็น้ำหมดเลยอีก
แบนไหน
ชุดไม่ฮี่นะตัวไหนนะชุดจะได้ไหน
เหรอ
ตั้งที่จะได้ ไม่กี่นะชุดจะได้
ต่อยบางตัวเนี่ยยก
อืม
เออ
ยกบึ้ง
เจ
ในใครกันเป็นไป
บ้านตัวแก่เจ้านี่นะ
เจ
เป็นไปยกเปิดเลย
เอายก ยกลอง นี่ยกบอกนี่ขึ้นขึ้นนี่
แม่เรามาเปิดกันได้ตั้มมาเที่ยวเลยตอนนั้นเดียว
มันตั้มล่ะ มันตั้ม
ไอ้ยกอีกว่าสามสิบเซนเลยก็บึ้นเลยเนาะ
ให้มันต้องมันต้องใส่เนื้อเงาะเงื้อมาใส่นี่มันตามหัวนี่
ให้กันแล้วก็ให้ก็บึ้นเดียวก็
ออกเลยนี่ เออ
อ่ะ
เลยไปรอยกแล้วว่าอยู่
เออ
เออ
เตะลงตัวไหนวะ
เออ
นายได้แต่มันสลบเฮงอยู่มันสลบเฉียวเฮงอยู่
อ่ามันเป็นไม้นะพวก
เออ
โลบดอกอันกันอันบลือยังว่าอะไร
เอ้ย
โยนที่ไอ้ต้นโน้นนี้ก็
ได้อยู่อยู่ จ้ะ
ครับคือเพื่อ เพื่อได้ฝึกมูลหรือมุกตาเนี่ยนะ
เออ เพิ่ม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 สองเสาเนาะ
เอาถึงยัง
สองเสาหน้า ยกขึ้นแล้วก็ต่อยาว ไม่ไม่บอกเล็ก
ไม่เดี๋ยวลองให้กันเดียว
เล็กไม่มีแล้ว
ไม่เดี๋ยวลองไปรูปเลย
ซื้อแต่ลูซิ่งเพิ่มลูซิ่งเก่าคุณ
ลองเลยเยอะลองคือ
เออ
อ่ะพอพูดเลยก็ป้ายมันมีหรือว่ากลึกป้ายวะ
มี
มีมันแหละ
เออมี
เดี๋ยวมาจ้า
เออเดี๋ยวมีตีราคาก่อนเราเท่าไหร่
เอาเยอะ
เมื่อ
เอาเอากัน
ตีละหมอ
เอากู
โน
สิว่าน่ะหาบุญจักบุญจักเนาะ
เปิดตัดสมอโนให้กับ
ตีราคาไปก่อน
ให้กับธรรมดาให้กับ
เอออันนี้เป็นเลือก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 อุตส่าห์ดีเจโอ้ยว่า
ตัวจ้างให้ก็ต้อง
เขาไปเขามาก่อนแต่ว่าเขามารับประมาณนี้
เอาที่กำลังรับผินกับพี่อาที่ก็โว้ยที่กำลังรับผิน
เออเอ อมีการ มีการเอาตีราคาอีกทีนะเออเอามาเทียบราคาอีกนะครับผม อ่ะสรุปว่าไม่ต้องรื้อนะไม่ต้องรื้อไปว่าเอายกเฉพาะข้างหน้าขึ้นนี่ก็อยู่คือเก่านะครับผม
ไหนต่อต่อต่อไปนี่เนี่ย
ดิอ๋อ
ตัวไหนได้ไหนตัว
ต่อพริก
ต่อกับพี่เลยใช่ไหมแบบลูกลูกกับพี่กันนะ
สมออ๋อ
ในเรา
ฮอใส่
โง่เรื่องอะไรกัน
ฮอใส่ฮอตนี่บ่
ใน
ตั้งที่นี่บ่
อาก็ต้องต่อบ่บ่บ่จะรู้ตัวไหนเนาะตัวไหนมันโตเนาะอีตู้
เออ
ตู้
ตัวนี้มาโจ้เนี่ย
โดนไว้โดน
อ่ะก็โจ้แล้วบุโจ้ตัวไหนอยู่ตัวโจ้เลยตัวไหน
นั่นนั่นนั่นมันยกไหนนยกมาตัวแม่งตัว
ไปจดเมียงเอาไว้เนาะ
เออคนนี้เอาไปเนี่ย
ฮะ เอาวันก็นึกแต่มุดส่ง
เอ๊ะ
รู้เลยหน่อยวะ
ตอนนี้ผมเริ่มงงเลยเนี่ยเอาเป็นเป็นเป็น
ตัวนู้นละพัน เออตัวนู้นละพันอ่ะ
เป็นสีเสาเอาแล้วเนี่ยนะ
ตัวนู้นละพัน
ตัวพันเอาเหรอ
เมียงแนวมั้งอายอกเลย
เออก็มันโตเลย
ฮะ
เออ
อันนั้นมันสมัยอายอกใน
เอ อเอาไง
ต้องบุตกแต่งเมียงสังเสียเนาะ
ตัวพันกับสวยงามนะเขาเขาเขาให้ให้บาทต้นกี่บาท
ไปโว้เลยไปโว้ไปแก้วเลยแต่พูดได้เนาะเอาก็ได้ได้สมองเนาะ
หน่อยเวลา เมื่อ
เข้าใจกัน
เขาพันนี่เขา โอ้ย
ก็มีนะเรียนนะ
เออ
เออก็มีด้วย
อืมเอาเส้นเดี๋ยวจบเนาะใช่เนาะ
เลยที่พูดปันในกำลีนะ
เออสี่พันทีนะโอเค ได้อยู่โอเคเนาะ เอาเมื่อไรไรบัตรเลย
เอออะไรแบบเอ๊
อืม
ตัวเมียงเสียงน้ำเลี้ยงนู่นน่ะ
เบอร์นะโคกลองวูดวูด
อายอกอายอก
ลองไปพูดดูป่ะ
เออ
เออ
เบอร์เนาะสมมติว่ากินนี่แล้ว คาลือเราพูดเราเราเราคุณเยอะว่ะ แต่แล้ว
ที่ลองลองฟลุลองว่าแต่ว่า
เออ เพิ่มสี่เสาเออ
อย่าลวกกี่ทีแล้วแหละเปเนี่ยไปต้อง
เพิ่มสี่เสานะนี่
ไอ้ก็ที่สมัครกี่ประตู
ข้างหน้าอีกสองเสาแล้วก็ข้างข้างอีกสองเสา
ไอ้เรื่องส่งรั่วด้วย
อ่า
ทำไงดิ
โอ้ให้กับไก่นะฉัน
เออให้มันให้มันอยู่ที่ของเพลงแล้ว
กะไป เออในเส้นเรียนไทยสมัยแม่
เออเสาเสาไม้เม็ดหนึ่ง
เส้นเรียน
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
นี้แม่เป็นอะไร
อืม
เออ
เออขยับมือประมาณนี้เลยแม่เนี่ยจะไม่ไม่รู้ระยะทำไมเลย
อืม เออ ฮะ จ้ะ แต่เขาสรุปแล้ว
บาบืนกับบอกกับเวอิมรักว่าจะโมในไทย
เออ เออลงเงี้ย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 
เราไปถ่ายคอนเทนต์ลานัวห้ากันเลยกี่ละ
ให้มันเดินเข้ามาได้นะ
เออกี่กี่
ถึงนี่นี่โอ้ได้อยู่นี่พี่พูดนี่
อีกว่ายกจะน้อยนะประตู
เออเพราะว่ามันสรุปยกถ้าไม่ได้ค่อยว่ากัน
มะม่วงเลยดิ
ทำไม
เอาที่มือเธอม่วงก็ได้บอกเป็นเราเขียน
ให้ นี่ให้ฮอตนี่
เออคำนี้
ไปทางสีห้องนี่เสาอยู่มานี่เสามานี่
ไอ้ กะอยู่เนาะ
เออนะให้สมัครบึ้นไม่ต้องเจอเรื่องบึ้นนะ
เออ อ่าเป็นสี่เสาเอฟนะผมตีราคาเสาเสาเสาหนึ่งพันบาทนะครับ
เออ
มันจะ
คำนี้นะให้กาเพื่อนรู้ไปเยอะ
เออสี่ต้นสี่ต้นเสาสี่ต้นต้นละพันบาทนะ ว่ามันต่ำหัวเพิ่นนี่เพิ่นเปิดร้านนะครับ ได้อยู่สิได้ดอก
เออ
เพราะมันสรุปให้เบื้องข้างสรุปให้นี่
ไอ้พวกแกเนี่ย
ฮะ
เบื่อยอกยอกอย่าง
เฮ้ เบื่อนี่ล่ะค่อยๆโรยทีหลังยกก่อนเนาะหรือ
เรียกเบนได้เนี่ยตาสนอตามันต้องเบน เออ
หรือหรือยกก่อนทำได้เข้ามากันเดี๋ยวเนาะ
เราดูนั่งหน้าเลยเดี๋ยวเซี่ยวเส้นหนึ่ง ในกับปีเลย เป็นไปเยอะสามสิบ
สามสิบกว่าเลย
เพื่อให้ยกสามสิบอยู่ดี
ให้เสียว
ไอ้กันร่องยกกันไว้มันถึง
เออ
ไอ้กันรุ่นกันโยกกันไว้หนา
อ่ะเราก็สรุปครับ
ก็เราไปรุ่นสมอง
ก็สรุปว่าผมก็ยก ข้างหน้าขึ้นต่อมาอีกต้นต้นต้นมะม่วงครับ คือมันต่ำหัวให้ต่อยามอีกยกขึ้นต่อยามอีก
บุญแล้วเดี๋ยวบุญบินะบุญเบหอยเบตรง
นะครับผมเดี๋ยวพยายามที่บลือฟังทั้งโตตัวบ้านครับผมให้มัน
โอ้ยแบบนี้อะไรเนี่ย
ได้ได้อยู่อยู่เบิ้งได้อยู่หรอก ให้มันสรุปนิดหน่อยพอมันต้องสรุปหลาย เนาะมีแต่เนาะ เหลือต่อเสาอีกสี่เสาสี่ต้น
เนี่ยจับเนี่ย
นะครับผม
ยิงขึ้นเนี่ยเหมือนกัน
โอเคครับ เอฟ ซี นะก็ตีราคา
ฮะ
เสาต้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับผม สี่พัน บาทนะครับ รอครับรอสวัสดีครับ
เนี่ย